โอ้โหพี่น้องมาตลาดนัดมาร้านบอนไซอีกแล้วฮะนะถูกใจฮะน้าเล็กชอบเห็นไม้สวยๆแล้วชอบนะเจออันนี้เป็นมะขาม20 ปีโอ้โหเป็นมะขามหวานนะเนี่ยนะนี่ฮะ ดูทรงลีลาสวยงามนะ เราสังเกตความเก่าความแก่ของเขาดูเปลือกไม้นะสีดำนะ โอ้โห คือรอยที่รอยดัดรอยลวดอะไรมันก็คือว่าหายไปหมดแล้วนะ เนี่ยสวยงามมาก ต้นนี้ สนนราคาอยู่ที่เบื้องเริ่มต้นนะเริ่มต้นที่ 25,000 นะ นี่ฮะ ต้นขนาดนี้เนี่ยเป็นมะขามหวานนะ แล้วออกลูกแล้วนะออกลูกประจำเพราะฉะนั้น ใครสนใจก็ลองแวะมานะตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะทุกวันนี้ทุกวันอังคารนะจะมีไม้สวยๆไม้บอนไซสวยๆเลย นะวันนี้น้าเล็กพาชมแค่ ต้นมะขามนะ บอนไซมะขาม20 ปีนะ เนี่ยสุดยอดเลยฮะ ทรงลีลาสวยงามเลยเดี๋ยวพา ชมทรงหน่อย นี่ฮะ พุ่มสวยงามนะนี่ยังไม่ได้ล้างใบนะถ้าล้างใบนี่สวยงามแตกยอดอ่อนนี่สวยเห็นทรงเห็น กิ่งเห็น เนี่ยเห็นลำต้นนะ โอ้โหสวยงามฮะทรงลีลานี่ รากเขาก็เนี่ยมีโชว์รากด้วย นะ เพราะฉะนั้นใครสนใจเกี่ยวกับบอนไซนะมาเดินตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แวะมาชมกันได้นะมีให้เลือกหลาย รูปหลายอย่างนะเยอะแยะเลยฮะต้นกลางก็มีต้นโอ้โหเยอะแยะเลย นะตระกูลเพรมนาหรืออะไรเนี่ย มะขามเยอะแยะนะ เนี่ยก็ สนใจก็แวะมากันแล้วกันนะเนี่ยสวยๆแบบนี้ ราคาก็ลองมาคุยกับพี่เจ้าของเองนะ เซียนบอนไซนะ <laughs> นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ